สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับเรื่องนี้รับบทอะไรกันบ้างยังไงบ้างเล่นเรื่อง
เรื่องนี้ผมรับบทเป็นอลินครับ
ส่วนเรื่องนี้รับบทเป็นจัสมินนะคะ เจ้าหญิงจากซามาค่ะ
character
ตำรวจเมืองไทยครับ
คาแรคเตอร์ของตัวนาตาลีเองนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหญิงจอมแก่นนะคะ ที่อยากหนีมาเมืองไทยมาบ้านเกิดแม่ แล้วก็มาท่องเที่ยวค่ะ
ของผมก็จะเป็นตำรวจอ่าผู้ผู้ลำพังเดียวดายกับหลาน เด็กๆที่ต้องดูแลครับ แล้วก็เป็นผู้ชายมุทะลุโจมตีบุกระห่ำอย่างเงี้ยครับ
การทำงานระหว่างสองคนเป็นไงบ้างร่วมงานด้วยกันครั้งแรกใช่ไหม
อ่าน้องจะเป็นเด็กแก่นๆยังต้อง ยังต้องขัดเกลาอีกเยอะครับ เด็กคนเนี้ย ใช่ยังไม่โตสักที ไม่รู้เมื่อไหร่จะโตนี่ก็สิบเก้าแล้ว
ค่ะ ส่วนพี่เด่นก็ตามนั้นแหละค่ะ
อะไร
<laughs> ไม่ค่ะ เราก็ร่วมงานกันเนาะก็เราก็เป็นพระเอกนางเอกแหละ แล้วก็ ค่ะ
แกพูดไม่รู้เรื่อง
<laughs> จริง ค่ะก็สำหรับเอ่อสำหรับเอ่อเราสองคนนะคะ เราก็มาเจอกันที่เมืองไทยเนาะ
ใช่ครับ
ตามบทเราก็มาเจอกันที่เมืองไทย แล้วก็เกิดเป็นความรักขึ้น
เขายังไม่ได้ถามเลย เขาถามอยู่ว่าพี่เด่นเป็นยังไง
พี่เด่นเป็นคนดีค่ะเล่นบูเก่ง แล้วก็มีความเฮฮาทำให้กองถ่ายมีสีสันทำให้น่าเบื่อ
ร่วมงานกับคุณกระหม่อมเป็นไงบ้างทั้งสองคน
ค่ะสำหรับคุณกระหม่อมก็เอ่อทรงทรงมีความสามารถทางด้านการแสดงอยู่แล้วค่ะ ส่วนพวกเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดี อ่านบทให้คล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับส่งกันได้ปกติแล้วก็ดีค่ะ
ความน่าสนใจหรือฉากที่ห้ามพลาดสำหรับเรื่องนี้มีไหมตอนไหนอะไรกัน
เอาสิพี่พูดไปแล้ว ตอนนั้นข้างบนน่ะเอาตาหญิงบ้าง
ค่ะสำหรับเอ่อฉากที่น่าดูนะคะของดาวหลงฟ้าก็จะมีหลายฉากมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉากเต้นรำ
เอาฉากเดียวสิเขาเอาฉากเดียวภูมิใจที่สุดอะ
ภูมิใจที่สุดเลยนะคะ ก็คือฉากเต้นรำค่ะ ฉากเต้นรำเนี่ยเป็นฉากที่เราใช้เวลาถ่ายทำกันกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มนะคะ เป็นฉากที่เป็นฉากเปิดตัวนางเอกค่ะ ซึ่งก็คือเจ้าหญิงจัสมินจะเต้นรำแล้วก็มีบุคคลที่จะมาร่วมในงานนี้เนี่ยรวมราวๆสามร้อยชีวิตเลยนะคะ เป็นงานเต้นรำที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ ทางช่องแล้วก็ทางกันตนาเนอะก็ทุ่มทุนกับฉากนี้พอสมควรเลยค่ะ
คนดูจะได้รับอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
สิ่งแรกที่คนดูจะได้รับจากเรื่องนี้นะคะ คือนางเอกใหม่หนึ่งคนค่ะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็จะ
แกขายคนแกขายอย่างอื่นดิ สิ่งที่ได้รับจากเรื่องนี้คือเอ่อความรู้สึกที่ ที่เราได้รับมาจากเรื่องนี้ตอนต้นเรื่องเราจะเห็นว่าเฮ้ย พระเอกนางเอกคู่นี้ จะต้อง รักกันแน่นอนจะต้องอะไรแน่นอน แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วมันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่จะเป็นอุปสรรคทำให้เราแบบ
ใช่
ต้องแบบเฮ้ยทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรักมันไม่ได้ราบเรียบอะนะคะ
ใช่ครับขึ้นชื่อว่ารักมันก็ต้องแบบ มันก็ต้องมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับผมนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่ฝากเชิญชวน
ใช่ เจ็ดธันวาคมนี้ครับ อยากเจ็ดธันวาคมนี้อ่ะ
ค่ะ ทุกคืนวันทุกคืนวันพุธพฤหัสนะคะ
น้องหญิง
เวลาสองทุ่มยี่สิบทางช่องสามค่ะ